สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโบจะพาทุกคนนะคะมาอัปเดตค่ะสต็อกรถเข้าใหม่ประจำราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ของเรานั่นเองค่ะทุกคนค่ะต้องบอกว่าตอนนี้นะคะผู้ใหญ่ของเต็นท์เรานะไม่รู้คึกอะไรนะรถเข้าใหม่เกือบสามสิบคันเลยค่ะและในช่วงสัปดาห์นี้สัปดาห์เดียวค่ะและแน่นอนนะคะวันนี้ค่ะเหมือนเดิมเลยโบจะพาทุกคนนะคะมาอัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่ที่เข้าใหม่จริงๆเข้าใหม่แบบยังไม่ได้ทำอะไรเลยเข้าใหม่แบบยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ตรวจสภาพเลยเพื่อให้ทุกคนมั่นใจค่ะว่าซื้อรถกับเรานะลูกค้าจะไม่ไม่เจอรถชนหนักไม่เจอรถน้ำท่วมแน่นอนค่ะและที่สำคัญทุกคันไมล์แท้ทั้งหมดค่ะไม่มีคันเก่ามาอย่างแน่นอน เอาละค่ะนะอย่างเช่นเจ้าคันนี้นะคะใครเป็นสาวกเทอร์โบต้องอย่าพลาดเลยค่ะเพราะว่านะคะวันนี้ค่ะนะคันนี้คือตัวเข้าใหม่เลยค่ะ Honda Civic นะคะ หนึ่งจุดห้า Turbo ค่ะทุกคนค่ะต้องบอกว่าคันนี้นะคะสวยมากๆเลยค่ะนะและอันนี้ก็เป็นสภาพจริงนะตอนที่เราซื้อเข้ามาเลยนะคะทุกคนจะเห็นได้เลยว่ายังมีรอยขนแมวอยู่เลยนะคะยังมีรอยในส่วนของฝากระโปรงเป็นขนแมวเล็กน้อยยังอยู่เลยนะคะทุกคนนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือยังไม่ได้ขัดเคลือบจริงๆค่ะนะคะแต่รับรองเลยค่ะว่าทุกถ้าลูกค้ามาดูที่เต็นท์นะพร้อมก่อนส่งมอบเราจะเก็บรายละเอียดเล็กๆให้นะคะก่อนเสมอเลยแต่ทุกคนอันนี้เป็นสิ่งที่สบายใจแล้วรถปกติทั่วไปเนี่ยรอยขนแมวเนี่ยเป็นสิ่งที่หาเจอกันได้ง่ายอยู่แล้วค่ะแต่รับรองเลยค่ะว่ารถไม่มีชนหนักแน่นอนค่ะอ่ะถัดมาทางนี้ค่ะคันนี้ค่ะคือตัว Toyota Altis นะคะคันนี้เนี่ยได้ข่าวว่าเนี่ยเป็นรถนะคะต้องบอกว่านะคะเป็นรถที่แบบว่าไมล์น้อยมากๆแล้วก็ที่สำคัญนะเจ้าคันนี้เพิ่งเข้าเลยและนี่ก็คือสภาพเข้าใหม่แท้ๆเลยทุกคนเข้าใหม่แท้ๆเลยแอบเห็นว่ามีการต่อภาษีให้เรียบร้อยแล้วด้วย สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าตัวนะคะ Altis คันนี้ค่ะนะคะทุกคนนะคะตามมาเลยนะเพราะว่าต้องบอกว่า Altis ของโบเนี่ยคือขายดีมากจริงๆค่ะอย่างเช่นเดือนที่แล้วเดือนเดียวเนี่ยโบปล่อย Altis ไปนะของเต็นท์เรานะคะอยู่ที่นะคะประมาณนะประมาณนะทุกคน Altis อย่างเดียวนะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คันอ่ะมาดูกันก่อนอย่างเช่นเจ้าคันนี้อันนี้ก็ Altis เหมือนกันค่ะทุกคนค่ะมีให้เลือกนะทุกคนชอบเลขไมล์แบบไหนเอางี้ดีกว่าส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาซื้อ Altis ของโบเนี่ยโบจะบอกลูกค้าตลอดเลยว่าอยากได้คันไหนบวกเลขทะเบียนเอาค่ะทุกคนนะบวกเลขทะเบียนได้เลยเพราะทุกคันสวยทุกคันจริงๆนะอย่างเจ้าคันนี้อันนี้คือรถที่ยังไม่พร้อมขายนะคะไม่รู้เหมือนกันว่าเก็บอะไรอีกนะแต่รู้ว่ารถสภาพสวยอยู่แล้วอะนะคะไมล์แสนสองสี่ค่ะคันนี้นะไมล์แท้ไม่มีกอนะสวยมากๆแบบนี้เลยนะคะทุกคนนะเออนะคะแบบนี้เลยนะคะไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันค่ะนะคะไม่ไมล์แท้แน่นอนไม่มีกอค่ะนะคะทุกคนใครอยากได้ Altis เนี่ยต้องบอกเลยแนะนำลูกค้าแบบนี้นะคะมาลองบวกทะเบียนกันเอาค่ะอ่ะแล้วทุกคนซูมมาดูกันเลยค่ะเป็นอีกหนึ่งคันนะสำหรับ Altis เปิดให้ดูกันทุกคันเลยสำหรับ Altis นะคะนี่ก็คือรถนะคะที่ไม่พร้อมขายนะคะอันนี้เขาเรียกว่ารถไม่พร้อมขายของเต็นท์เราแล้วนะคะอันนี้คือไม่พร้อมขายจริงๆค่ะนะอันนี้เป็นรถไม่พร้อมขายนะทุกคนดูได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นสภาพด้านในด้านนอกนะคะเราต้องบอกว่าเรานี่ คัดมาอย่างดีจริงๆค่ะรถชนหนักรถน้ำท่วมนะคะไม่เอามาอย่างแน่นอนเพราะเต็นท์เราเนี่ยนะคะเปิดมาทั้งหมดเนี่ยเปิดบริการมาทั้งหมดเนี่ยประมาณสักยี่สิบกว่าปีละสามสิบกว่าปีละเพราะฉะนั้นเนี่ยรถชนหนักไม่เอามาแน่นอนนะโดนลูกค้าด่าไม่สบายใจไม่มีใครอยากทะเลาะกับลูกค้านะคะทุกคนค่ะอ่ะถัดมาอีกหนึ่งคันค่ะนะอันนี้ก็เป็น Altis อีกเช่นเคย โบเปิดให้ดูกันแบบนี้เลยค่ะนะใครที่แบบกำลังมองหา Altis เนี่ยที่นี่ตอบโจทย์มากๆพอให้ดูตั้งแต่สภาพรถซื้อเข้ากันเลยทีเดียวเชียวค่ะรับรองไม่มีชนหนักแอบเห็นนะว่าคันนี้ไมล์ห้าหมื่นเจ็ดใช่หรือเปล่าให้พี่ตากล้องซูมดูไมล์ห้าหมื่นเจ็ดมีที่ไหน Altis สภาพแบบนี้เลยค่ะและอันนี้คือรถที่ยังไม่พร้อมขายทุกคนคิดดูถ้าไปขัดสีชวีวันนะคะขัดเคลือบใหม่เนี่ยจะสวยขนาดไหนนะคะอันนี้สวยมากจริงสำหรับ Altis คันนี้นะใครอยากได้คันนี้ไมล์ห้าหมื่นนะทักมาหาโบเลยค่ะนะเดี๋ยวโบดูแลให้นะคะอ่ะถัดมานะคะทุกคนนะมามากันที่กระบะสำหรับใครที่อยากได้กระบะที่เป็น cab ตัวเตี้ยอันนี้ก็แนะนำคันนี้เป็นตัว Ranger นะคะเป็นตัว เอ็กซ์ แอล ที เหมือนกันค่ะทุกคนค่ะแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น Mazda บี ที ห้าสิบ อันนี้ก็มีเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะนะสวยมากเลยสีดำนะเป็นกระบะเป็นรถกระบะที่โทนเข้มแบบนี้ค่ะและนี่ก็เป็น Altis นะคะที่เข้าใหม่เหมือนกันอ่าสำหรับรถที่เข้าใหม่มาแล้วเนี่ยเราก็จะนำมา clean หรือว่ามาเป็นสปาตรงนี้นะคะอันนี้คือรถที่เพิ่งเข้ามา ต้องตรวจสภาพก่อนก็จะมาตรวจตรงนี้เลยนะว่ารถพร้อมขายไหมอะไรไหมนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวพาไปดูอีกฟากหนึ่งดีกว่านะว่า Altis นะคะฟากนี้จะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ และนี่ค่ะทุกคนด้านหลังนี้นะคะคือสต็อกรถ Altis เข้าใหม่ค่ะนะคะเอามาดูกันเลยค่ะหลายคนคงจะงงว่าเอ๊ะทำไม Altis เข้าใหม่ทำไมถึงเป็นล้อยางอะไหล่แบบนี้ค่ะอย่างที่บอกไปนะรถที่เข้ามาเนี่ยเราจะเช็ค ในส่วนของสภาพเครื่องยนต์นะคะ body ตัวถังนะคะว่าจะต้องเป็นรถที่ไม่มีรถชนหนักนะเครื่องยนต์จะต้องไม่น็อกนะคะแล้วก็ที่สำคัญจะต้องไม่มีน้ำท่วมแล้วก็ไมล์แท้อย่างแน่นอนค่ะทุกคนค่ะสาเหตุที่เรานำยางอะไหล่มาใส่ตรงนี้นะเพราะ Altis นะจำทะเบียนไว้เลยนะพวกนี้เนี่ยเรานำแม็กไปเก็บงานเรียบร้อยแล้วค่ะแม็กที่อาจจะมีรอยก็ตามการใช้งานเล็กน้อยๆเนี่ยถ้าลูกค้าดูเราอาจจะรู้ว่ามันน่าจะเก็บงานอันนี้เราเก็บให้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะอย่างเจ้าคันนี้เป็นปีสิบเจ็ดนะคะทะเบียนหกหนึ่งหกเจ็ดอันนี้มีจอ Android แล้วก็กล้องหลังให้แล้วนะคะอ่ะทุกคนตามมาดูด้านหลังเลยค่ะนะคะด้านหลังทั้งหมดนี้นะคะก็ต้องบอกว่านะคะเป็นรถที่เรานะได้ทำการนะดูแลนะแล้วก็เขาเรียกว่าดูแลลูกค้าอย่างดีเลยแล้วก็สำหรับด้านนี้เป็นรถเข้าใหม่ตามโบมาเลยค่ะรับรองว่านะคะสวยทุกคันทุกคนดูเข้าใหม่ไม่เข้าใหม่นะคะในส่วนของนะคะ ช็อคยังเขียนอยู่ที่กระจกอยู่เลยนะอันนี้เป็นเข้าใหม่จริงๆนะคะทะเบียนเนี่ยนะยังไม่ได้เป็นทะเบียนแบบยังไม่ได้เป็นไม่ไม่ได้เป็นทะเบียนแบบทะเบียนเต็นท์เลยนะและที่สำคัญคันนี้เนี่ยนะคะได้ข่าวว่าใครที่กำลังมองหารถแก๊สนะคะที่ต้องบอกว่า Altis เนี่ยเป็นรถแก๊สที่ประหยัดมากคันนี้นะเป็นรถที่ใช้ก๊าซนะคะ ซี เอ็น จี เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะเป็น Altis ปีสิบเจ็ดโคตรคุ้มเลยนะคันนี้นะคะเราก็ต้องบอกว่ามีการตรวจสภาพก๊าซเรียบร้อยแล้วเนี่ยยี่สิบเก้าเดือนสี่ หกสิบห้าเนี่ยตรวจมาเรียบร้อยแล้วคุ้มมากคันนี้อ่ะมาดูคันนี้อีกคันหนึ่งค่ะทุกคนนะรถนี้เนี่ยจะเป็นรถนะคะที่ใช้ก๊าซ ซี เอ็น จี ทั้งหมดนะคะนี่ก็เป็นก๊าซ ซี เอ็น จี เหมือนกันนะคะตรวจสภาพก๊าซมาเรียบร้อยแล้วนะคะรู้สึกว่าคันนี้อ่ะมาดูคันนี้ก็เช่นเดียวกันคุ้มมากเลยนะใครที่กำลังมองหารถที่เป็น ซี เอ็น จี นะโรงงานมีกล้องหน้ารถด้วยนะคันนี้ฮะแอบเห็นอยู่นะคะคันนี้นะไมล์แสนสามเท่านั้นนะรถที่ใช้ก๊าซ ซี เอ็น จี ไมล์แสนสามคือหายากมากทุกคนค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นสต็อกนะรถเข้าใหม่แบบ real time เลยนะคะที่ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ค่ะถ้าวันนี้นะคุณเป็นคนที่กำลังมองหารถยนต์มือสองแต่คุณกังวลในเรื่องของเครื่องยนต์นะกังวลในเรื่องของเกียร์กังวลในเรื่องของเบรกกังวลในเรื่องของรถชนหนักมาหรือเปล่ารถย้อมแมวมาหรือเปล่ารถโมมาหรือเปล่ารถทำสี แบบว่าทำสีพวกรถชนหนักนะถึงเครื่องแถมผีหรือเปล่าไม่แถมนะทุกคนค่ะแถมผีไม่แถมนะที่นี่นะเจ้าที่แรงนะคะเอาละค่ะ วันนี้นะคะใครกำลังมองหารถยนต์มือสองขอให้ไว้ใจเราเลยค่ะ เพราะวันนี้นะเรามาแฉกันหลังเต็นท์นะคะอีกหนึ่งคลิปแล้วก็มาให้ดูทุกครั้งที่มีรถเข้าใหม่ เพราะฉะนั้นคุณจะมั่นใจได้เลยนะคะว่ารถที่เต็นท์เราเนี่ยดูแลอย่างดี คัดเฉพาะนะรถที่ไม่มีการชนหนัก ไม่มีการตัดต่อไม่มีน้ำท่วมและที่สำคัญเราไม่กรอไมล์อย่างแน่นอนค่ะ เอาละค่ะสำหรับใครนะที่อยากรู้รายละเอียดรถคันอื่นๆที่พร้อมขายนะคะ สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้บริเวณ contact ด้านนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้นะ ทุกครั้งที่มีรถเข้าใหม่โบจะพาทุกคนนะมาเปิดคลังหลังเต็นท์กันดีกว่าค่ะ ว่าเราซื้อรถชนหนักมาหรือเปล่าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ